ความเป็นนักดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากใฝ่พระราชฤทัยซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญประจำพระองค์แล้ว ยังทรงศึกษาค้นคว้าและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เช่น ทรงอ่านหนังสือเกี่ยวกับดนตรี ทรงค้นคว้าประวัตินักดนตรีที่มีชื่อเสียง พร้อมกับทรงสะสมแผ่นเสียงของนักดนตรีผู้นั้น เพื่อทรงเปรียบเทียบข้อมูล ทรงฝึกฝนกับครูดนตรีทุกสัปดาห์ รวมทั้งทรงฝึกเล่นร่วมวงด้วยเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ประสบการณ์จากการฝึกดนตรีคลาสสิก ดนตรีแจ๊ส และทรงต่อเพลงโดยทรงหัดเป่ากับแผ่นเสียงเช่นนี้ ทำให้ทรงแม่นยำและชำนาญในการเป่าร่วมกับนักดนตรีชั้นเอกของโลกได้อย่างดี สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน